ไททันพัดมาปรับสตรัทยกหน้าขึ้นงานขายแรงมาอีกแล้วจ้ากระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงานมิตซูบิชิไททันพัดคันนี้ลูกค้าย้ายแหนบจัดทรงมาจากศูนย์เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าลูกค้าบอกว่ายางมันกินในพี่มันขี่ไม่ได้เลยจะให้ยกหน้าขึ้นให้หน่อยได้ไหมเพราะว่ารถมันกระแทกมากเลยไม่เหลือช่วงเด้งหูโหลดมาสักขนาดนี้นะคะก็ไม่ใช่ปัญหามาถึงก็จัดการให้เลยค่ะลูกค้าบอกว่าทำที่ศูนย์มาแล้วศูนย์ก็ไม่ได้แจ้งอะไรว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ได้ทรงสวยค่ะแต่ก็ขับลำบากหน่อย <laughs> ลูกค้าก็บอกแล้วก็โอเคค่ะหลังจากนั้นก็คุยกันเรียบร้อยสรุปก็คือเอาหน้าขึ้นอีก1 นิ้วเนอะช่วงเด้งมันก็จะเหลือนะคะ ก็มาทำการถอดล้อแล้วค่ะกดสปริงช่างก็ไปทำการปรับสตรัทยกหน้าขึ้นให้อีกค่ะคันนี้ช่วงเด้งก็จะเหลือเยอะแล้วนี่จ้ะคันนี้ลูกค้ามาตั้งแต่ 7:30 ค่ะแต่กำลังจะออกไปส่งลูกเลยพอดีลูกค้ามาก็ยืนรอลูกค้าพักหนึ่งค่ะก็จอดลูกค้าจอดรถทิ้งไว้ประมาณเที่ยงๆจะเข้ามารับกันนี่จ้ะหลังจากเปิดร้านแล้วก็มาเริ่มลุยงานกันเลยจ้าใส่ให้เรียบร้อยนะคะคันนี้เดี๋ยวหน้าก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมนะ ไททันตัวนี้มันถ้าเกิดจะแก้ล้อแบบมันต้องดัดคอม้าค่ะถ้าแต่ไม่แน่ใจนะเพราะมันไม่มีแก้ล้อแบบเหมือนอีซูซุอะค่ะ อีซูซุกับเชฟเนี้ยมันจะมีแก้ล้อแบบนะแต่ตัวเนี้ยต้องดัดคอม้าค่ะซึ่งที่ร้านก็ไม่ได้รับทำค่ะเพราะว่าไม่เคยทำแล้วก็ไม่มั่นใจก็เลยไม่รับค่ะ <laughs> ไงต้องขอประทานโทษลูกค้าด้วยนะคะแต่ว่ายกขึ้นยังไงก็ขับดีกว่าเดิมแน่นอนโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าวัดปอนเดี๋ยวจอดรถไปเก็บล้อลูกค้ามารับยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านทรงก็จะประมาณนี้เลยร้านสตางค์ล้อโตขอบพระคุณค่ะ